สวัสดีครับ ร้าน Fix Camera มาเสนอเครื่องมืออีกแล้ว เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการซ่อมกล้องด้วย แล้วก็ใช้สำหรับในบ้านในครัวเรือนทั่วๆไป wowstick 1F Plus นะ 1F Plus เนี่ยนะครับ เขาบอกว่า 69 in 1 ก็คือมีอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ย69 ชิ้นอยู่ใน ชุดเดียว ออกมาเป็นปีแล้วนะครับ ตอนออกมาแรกๆนี่แพงนะเป็นไขควงไฟฟ้านะบอกก่อนเป็น precision screwdriver precision ก็คืออะไรที่มันเป็นงานเล็กๆ งานละเอียดละเอียด ไม่ใช่งานใหญ่ๆ อย่างพวกซ่อมรถซ่อมบ้านซ่อมอะไรพวกนั้นจะเป็นไม่ใช่ precision แล้วนะครับ wowstick เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ทำการตลาดโดยเครือของ Xiaomi เขาเห็นว่าอะไรที่มีแนวโน้มดี มีคอนเซปต์ดี มี คุณภาพ เขาก็จะ เจรจาเพื่อจะทำ Marketing ให้นะครับ wowstick นี่ก็เหมือนกันเขามีเว็บไซต์ของเขา wowstick.com.cn ผมก็ดูเข้ามาอยู่นานแล้ว ตัวนี้เป็นรุ่น 1F 1F Plus จริงๆ มีรุ่น 1P Plus ที่มีอุปกรณ์น้อยชิ้นกว่านี้ แต่ว่าไม่ได้ซื้อมาเพราะว่าตัวนี้มันรู้สึกมันคุ้มนะฮะ อุปกรณ์ที่อยู่ในกล่องเนี่ย กล่องเขาเป็นกล่องกระดาษสเปคคร่าวๆจากโรงงานเขาเนี่ยนะครับ จะเห็นว่าแบตเตอรี่ลิเธียมข้างในขนาด bit kit หรือปลายไขควงก็จะเป็นปลายขนาดมาตรฐาน 4 มม. ใช้กับไขควงทั่วๆไปที่ขายตามท้องตลาดได้ด้วย โรงงานของเขานี่ชื่อนี่ฮะ Stand Mac Mechanical and Electrical แล้วก็เว็บไซต์ของเขาก็คือ wowstick.com.cn เปิดกล่องมาเนี่ย ข้างในเขาจะมีอันนี้ก่อนเลย Screw Pad มันเป็นแผ่น magnet ตัวนี้ผมว่าเป็นอะไรที่ดีมาก แล้วก็ในชุดของ 1P ไม่มีนะฮะ จะมีชุด 1F Plus แพ็กเกจดูหรูหราดูดีนะครับ ไม่ใช่แผ่นรองตัดนะฮะ เป็นแผ่น magnet เวลาเราเอาน็อตเอาสกรู เนี่ยอย่างเงี้ยมันจะติดหนึบแบบนี้เลยนะฮะเขย่าเขย่ายังไม่หลุดเลยอย่างเงี้ยแน่นดีเหมือนกัน ถือว่าเป็นอุปกรณ์ในชุดที่มีประโยชน์นะไม่ใช่ของแถมคิดตังค์ไปแล้วล่ะ ในกล่องเขาก็จะมีอย่างนี้เลยฮะเป็นแบ่งเป็นกล่องย่อยๆอยู่ แกะมาดูก่อนก็ได้ ไหนๆก็ หยิบออกมาแล้ว ถ้าจะแกะก็ต้องเปิดทางด้านนี้ อ๋อ มันเป็นกล่องนะฮะ เป็นกล่องสำหรับ ใส่ มีแม่เหล็ก 4 จุด 1 2 3 4 ตรงนี้เป็นแม่เหล็กด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ในกล่องนี้ไม่มีแม่เหล็กละ มีเป็นแค่ตรงนี้ เป็นเชลฟ์สำหรับเก็บอุปกรณ์ อันนี้เป็น Big Group X1 and Accessory กล่องที่ 1 ก็น่าจะเป็นปลายไขควง X1 นี่ก็จะมีเนี่ย Open ก็จะมีดอกชนิดไหนบ้างก็จะอยู่ตรงนี้มี Phillips เบอร์ 0 0 0 0 4 ตัวเลยนะ เล็กมากเลย 0 3 ตัว 0 2 ตัวนี่เป็นตัวที่ผมใช้ซ่อมกล้องมากที่สุดเลย ราคามันตอนนี้เนี่ย มัน 700-800 ประมาณ 700-800 นะครับ ชุดหนึ่งคุ้มมากๆ เพราะว่าถ้าผมไปซื้อเนี่ยอย่างที่ผมใช้อยู่เนี่ยนะครับของ VH เนี่ย อัน 300 กว่าบาทแล้วของ VH เนี่ยนะครับ อย่างพวกเนี้ย ชุดนี้ 700 กว่าบาท แต่ของ VH นี่ใช้กัน 20 ปีเลยนะฮะ อันหนึ่งเนี่ยทนมาก ของเยอรมัน มาดูอันนี้ต่อ เจ้า X1 ของเขานี่ก็มี ถึง Phillips 4แฉกเบอร์ 2 เลยใหญ่เลย แล้วก็เป็นแบบแบรนด์แบบแบนนะฮะ แบบแบนก็มีตั้งแต่ 1 มิล 1.5 2 มิล 2.5 ไล่ไปจนถึง 4 มิล แล้วก็จะมีเป็น S S 0.7 ก็คือเป็น hex เป็นหัวหกเหลี่ยมนั่นเองหัวคล้ายๆประแจ L อันนี้อันหนึ่งนะครับ ต่อมา อีกอันหนึ่ง เอาอันนี้เป็นตัวไขควง ตัวไขควงเลยเดี๋ยวค่อยดู X2 X3 ก่อนแล้วกันนะ X2 ก็จะมีเนี่ยตามนี้เลยนะครับจะแบบแปลกๆ ก็จะมี S เบอร์ 4 นะฮะ หกเหลี่ยมเบอร์ 4 แล้วก็มี Torx คือประแจ รูปปลายเป็นรูปดาวรูป star นะฮะ Torx T2 2 มิล 3 มิล 4 มิลเบอร์ 2 เบอร์ 3 เบอร์ 4 เบอร์ 5 เบอร์ 6 เบอร์ 7 8 9 แล้วก็ตรงนี้เป็นหัวแบบพิเศษด้วยนะครับหัวมี ร่องตรงกลางด้วย แล้วก็มี P มีแบบประแจ ปลาย3แฉก ประแจรถเบนซ์เนี่ยเขาเรียกประแจรถเบนซ์แต่ไม่ได้ใช้ขายรถเบนซ์นะแต่ว่าโลโก้มันเหมือนรถเบนซ์ เนี่ยฮะในชุดเนี้ย ประมาณ800 บาทไม่เกิน อันนี้ก็จะเป็นแบบก้านยาว มีก้านยาวด้วยสำหรับกรณีที่เราใช้ อุปกรณ์ที่มันอยู่ลึกหน่อย มันลงไปไม่ได้ก็จะมีตัวก้านยาวมาให้3ตัวด้วย อะไรที่เราใช้บ่อยๆเราก็จัดลงชุดรวมกันแล้วก็ใส่ไปอย่างนี้ นะ ไปได้แค่นี้นะวันนี้คือถ้าเราจะพกพาติดไปไหน ตัวนี้เขาใช้ชาร์จไฟด้วย Micro USB แล้วก็ในนี้ก็จะมีคู่มือมา Lithium Precision Screwdriver Wowstick 1F สาระสำคัญก็คือรอบในการหมุนของเขาเนี่ยนะฮะ200 รอบต่อนาทีนะซึ่งไม่สูงมากหรอกแรงบิดหรือ torque เขาเนี่ย 0.15 นิวตันเมตร เป็นศัพท์ที่ไม่ค่อยคุ้น แต่ว่าใช้งานพวกงาน precision มันก็ช่วยให้เราทุ่นแรงไปได้เหลือๆแล้วนะครับ LED lighting เนี่ยบอกก่อนเลยว่าประโยชน์ไม่ค่อยมี เพราะว่ามันจะมาติดพร้อมๆกับที่เราไข แทนที่มันจะติดจังหวะที่เราเล็งเข้าไปว่าจะหาหัวหาร่องหาอะไรของหัวน็อตเนี่ยน่าจะติดตอนนั้นนะคือน่าจะติดก่อน แต่มันมาติดเอาจังหวะพร้อมกับที่เราจะไขแล้ว ซึ่งมันไม่ช่วยอะไรละมีไว้ให้เปลืองถ่านเล่น ปุ่มกดเนี่ยนะปุ่มกด power กดด้านบนเนี่ยจะเป็นการหมุน ไขออกหรือทวนเข็มนาฬิกา ถ้ากดด้านล่างก็จะเป็นการไขเข้าหรือไขตามเข็มนาฬิกานะไขเข้าไขออกกดอันเดียวกันตรงนี้ ถ้าจะไม่ใช้ไฟฟ้าคือในช่วงตั้งต้น สกรูมันแข็งมากเราไม่สามารถที่จะใช้ ไฟฟ้าไม่ออกเนี่ยแล้วสมมติว่าในงานซ่อมกล้องของผมเนี่ยผมจะต้องถอดเลนส์ตัวนี้ ไม่ออกอะเห็นไหมฮะกำลังมอเตอร์ 0.15 นิวตันเมตรเนี่ยไม่พอต้องไขเองก่อนอย่างนี้ออกแรงไขเองแล้วก็ทีนี้เกลียวมันยาวแล้วก็ช่วยตรงนี้ได้ละออกมาได้เลยก็คือออกแรงบิดข้อมือปึ๊กนึงก่อนแล้วก็ไข จะช่วยทุ่นแรงเวลาเราทำงานที่ น็อตเยอะๆอย่างเวลาซ่อมมือถือซ่อมโน้ตบุ๊กน็อตเยอะมากหรือซ่อมกล้องเนี่ยเลนส์เนี่ย น็อต5ตัวแล้วถ้าเผื่อเราใช้ไขอย่างใช้ ไขควง ปกติผมจะใช้ตัวนี้ก็ ไขออกมาแล้วก็ บิดแล้วก็ไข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 อย่างนี้มันใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ต่อตัวลองคิดดูแล้วกันแต่ถ้าเกิดเราใช้ตัวนี้ เราไขปึ๊กหลุดมาแล้วเราก็ อันนี้ มันก็จะเร็วกว่ามากแล้วจังหวะการบิดข้อมือเราเนี่ย วันวันหนึ่งแทนที่จะ 4-5 พันครั้งนะสำหรับงานที่ผมทำเนี่ยก็ ลดน้อยลงไปเยอะเลยนะครับก็ แล้วเวลาประกอบเข้าเนี่ยจะช่วยได้เยอะเหมือนกันก็คืออย่างนี้ ใส่เข้าไป พอตึงจนกระทั่ง torque มันไม่สามารถทำงานได้แล้วก็ไขด้วย power ของข้อมือเราเองอีกนิดหนึ่งอันนี้แหละคือสิ่งที่ เขาเรียกว่า dual power ไขเข้าไป พอสุดพอตึง torque มันจะหยุด แล้วก็ บิดเองอีกนิดหนึ่งแค่นี้อันนี้เป็นการใช้งานจริงเลยนะโอเคนะสำหรับการใช้งานที่จะต้องไข เยอะๆไขมากๆมีประโยชน์มากช่วยได้มากปลายที่เราใช้บ่อยๆเนี่ยเดี๋ยวเราต้องหยิบออกมาเตรียมเอาไว้เลยนะอาจจะติดไว้กับ magnet มันนี่ก็ได้หรือว่าจะ หา tray หาอะไรมาใส่ไว้ก็ได้เรามาดู accessory กันต่อนะก็จะมีอะไรมาให้อีกแท่นวางในตัวด้วยนะ นี่ครับเป็นอย่างนี้เป็นก้อนๆอย่างเงี้ยนะ มีน้ำหนักพอสมควรนะกล่องนึงเนี่ยหนักเป็นกิโลเลยนะนี่แล้วก็สำหรับวางไปอย่างนี้อ๋อไม่ใช่ผิด เดี๋ยววางยังไงวะ อ๋อเสียบไปอย่างนี้ ตัวนี้เป็นแท่นวางเฉยๆเป็นแท่นวางเฉยๆไม่ได้เป็นแท่นชาร์จนะครับถ้าชาร์จเราต้องเสียบชาร์จ ตรงนี้เอา กล่องเล็กกล่องหนึ่งนะครับกล่องเล็กกล่องนี้เปิดมาก็จะมีตัวนี้ มันจะเขียนว่า magnetize กับ demagnetize ก็คือการทำปลายให้เป็น แม่เหล็กนะถ้า magnetize ก็คือทำให้ปลายเป็นแม่เหล็กปกติปลายเนี่ยเขาจะ ไม่เป็นแม่เหล็กอยู่นะก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าเราเอา ปลายไปใส่ที่ magnetize ก็จะทำให้ ปลายเป็นแม่เหล็ก ขึ้นมาได้นี่เห็นไหมครับ ดูดติดขึ้นมาเลยอย่างนี้ แต่ถ้าเราต้องการ ล้างความเป็นแม่เหล็กของปลายเราก็ไปที่ demagnetize ตรงนี้ demagnetize ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทีนี้ ลองมาดูดใหม่ หมดแล้วไม่ติดแล้วเห็นไหม ยังไงก็ไม่ติดอ่ะลองอีกทีเดี๋ยวหาว่าเล่นกลลองดูนะครับ magnetize นิดเดียวไม่ต้องหลายทีก็ดูดติดแล้ว ใช้ได้นะก็เอาไว้เป็นประโยชน์นะครับ เพราะว่าบางครั้งเราต้องการให้มันดูดบางครั้งเราไม่ต้องการให้มันต้องการให้มันไม่ดูดก็มี อันนี้เป็นสิ่งที่เขาแถมมาเป็นตัว คล้ายๆปิกกีตาร์เนี่ยนะไว้แคะไว้งัดไว้อะไรกับขอบที่มัน เล็กๆอ่ะนะขอบเนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้เป็นขวดแก้วเพิ่มมูลค่ามาเฉยๆไม่มีอะไรแล้วก็มีน็อตอะไหล่มาให้หลายตัวเหมือนกันเนี่ยเดี๋ยวผมลองแปะที่ ตรงนี้ไว้ให้ดูแล้วกันมีหลายๆขนาดหลายๆความยาว ก็เนี่ยให้ดูถึงไอ้แผ่น magnetic ตัวนี้เขามีประโยชน์ ตัวนี้เป็น ตัว suction สำหรับจับ หน้าจอมือถือนะครับเวลาเราซ่อมจอ ต้องการจะดูดต้องการอะไรเงี้ยเราก็ อย่างนี้ได้นะ ก็ดีนะฮะเป็นของแถมที่ถือว่าคุ้มค่า คุ้มค่าแต่หน้าหายมากเพราะว่ามันเล็ก สายชาร์จนี่จริงๆไม่จำเป็นต้องใช้ของเขาก็ได้ สายชาร์จมือถืออะไรก็ได้นะครับที่เป็นไมโคร USB แล้วก็ไม่ต้องใช้ Data เชื่อมต่ออะไรเพราะว่าเป็น ชาร์จอย่างเดียวเสียบเข้าไป ยังไม่เป็น Type C นะฮะยังเป็น Micro USB อยู่อะแดปเตอร์ชาร์จไม่ได้แถมมาให้นะแถมมาแต่ตัวนี้อย่างเดียวแถมมาแต่สายอย่างเดียวเขาไม่ได้ระบุสเปคแบตเตอรี่อะไรมาว่ากี่มิลลิแอมอะไรพวกนี้นะแต่ว่าก็ใช้ได้นานนะเท่าที่ผมเคยลองใช้ดูใช้ได้นานอยู่ เมื่อก่อนเนี่ย ปีกว่าๆที่ผ่านมาเนี่ย ผมไม่ได้คิดจะซื้อเพราะว่าราคามัน สูงไปมันพันกว่าบาท 1,400 1,500 1,700 1,800เลยตอนแรกๆแล้วก็ลดลงมาเหลือประมาณ 1,200 1,000 ต้นๆ 1,050 บาทอะไรพวกนี้ จนกระทั่งปีนี้ปลายปี 2020 เนี่ยมันลดลงมาเหลือ 700 800 บาทประมาณ800 บาทเนี่ยไม่เกิน800 บาท ก็เห็นว่าคุ้มนะ เพราะว่าได้แค่ได้พวก bit kit พวกนี้มาก็ เยอะแยะแล้วนะอุปกรณ์ไอ้ตัวนี้จริงๆเขาขายกันไม่เท่าไหร่นะ แต่ตัวมันเล็กไปถ้าจะมาใช้กับงานอื่นไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ เหมาะกับ bit kit เล็กๆอย่างเงี้ย ตัวนี้ก็ประมาณ 30-40 บาท อย่างอื่นก็ไม่ได้มีอะไรที่ เป็นประโยชน์มากนักนะครับ แล้วก็ที่เขาสะดวกก็คือในชุดของกล่องเนี่ยเราสามารถวางไว้แล้วก็ bit kit ตัวไหนที่เราใช้บ่อยๆแล้วก็ใส่ไว้อย่างนี้ได้เลยนะติดแม่เหล็กไว้อย่างนี้ด้วยก็ได้ นะตัวไหนที่หยิบใช้บ่อยนะก็จะเป็นประมาณนี้ เวลาผมใช้งานบนโต๊ะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เอาแต่อันที่ใช้บ่อยๆอันที่ไม่ค่อยได้หยิบใช้เนี่ยก็จะเก็บไว้เลยไม่งั้นงงนะเวลาจะหาที่จะไม่รู้มัน อยู่ตรงไหนแต่พอใช้บ่อยๆแล้วจะชินไปเองว่า อะไรอยู่ตรงไหนก็จะเป็นระบบเป็นระเบียบของมันในตัวเอง ใช้ปลายเนี่ยมาร่วมกับ ด้ามแบบพวกนี้ได้นะที่เป็น4มิลเนี่ยคือตรงเนี้ย เขามีขนาด4มิลเท่ากันหมดเป็นมาตรฐานสากลเลยนะครับ 3.95 ก็คือใช้กับ บล็อกขนาด4มิล อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ของ เป็นชุดของจีนนะก็จะวัดได้ 3.9495 อะไรประมาณนี้นะครับ ใช้กับขนาด4มิลทั่วๆไปได้เลย อันนี้นะครับไขควงชุดทั่วๆไปแบบ100กว่าบาท200กว่าบาท ก็ใช้4มิลเหมือนกันใช้แทนกันได้มาใส่กับ ปลายของ wowstick นี้ก็ได้ถ้าต้องการ ขนาดได้มาตรฐานการใช้งานจริงๆนะการใช้งานจริงๆอย่างที่บอกแล้วผมก็จะใช้อยู่ประเภท หัวแบน หัวแบนนี่ก็จะใช้กับกล้อง รุ่นเก่าๆที่มัน ใช้น็อตใช้สกรูแบบ แบนอย่างเงี้ยแบบที่ยังไม่เป็น Phillips screwdriver นะอย่างกล้องตัวนี้อายุมัน 50-60 ปีละมันก็ใช้ธรรมดาเรา จะเป็นน็อตแบบหัวแบนธรรมดาแล้วก็ใช้ กำลังข้อมือเนี่ยบิดเข้าไปให้มันคลายนิดนึงก่อนแล้วก็ใช้ ตัวนี้เราก็จะหลุดออกมาแล้วอันนี้น็อตเป็น ทองเหลืองแม่เหล็กไม่ดูดอยู่แล้ว ไม่ว่าจะไปทำเป็น แม่เหล็กยังไงมันก็ไม่ดูดเราก็ต้องระวังนะ แต่ถ้ากล้องรุ่นใหม่ๆรุ่นหลังๆอายุสัก25 ปีผ่านมาเนี่ย ก็จะเป็นน็อตแบบ Phillips screwdriver เป็นหัว4แฉกอย่างนี้หมดแล้ว แล้วก็จะง่ายหน่อยไม่มีอะไรใช้เบอร์ 00 หรือเบอร์ 0 ประมาณนั้นส่วนมากจะเป็นเบอร์ 00 นะครับ ตัวนี้ออกเลย ก็ง่ายดีนะ แล้วเราก็ โยนใส่แผ่น magnet เอาไว้แบบนี้สะดวกสบาย เปิด ฝากล้องออกมาได้เลย เห็นไหมครับ ประมาณนี้ ถ้าพวกนี้เนี่ย น็อตก็แน่นอยู่แล้ว แล้วก็ยังติดกาวยึดหัวน็อตเอาไว้อีก อย่างนี้ คงไม่ได้ คงต้องใช้ ไขด้วย power ของข้อมือเราก่อน ปึ๊ดหลุดก่อน แล้วก็เราก็ใช้ มอเตอร์ช่วยแล้วก็ทุ่นแรงเราไปได้เห็นไหมครับ ไขออกมาแล้ว เดี๋ยวไขกลับคืนเข้าไปก่อนนะ ตอนนี้ยังไม่ได้ซ่อม ปรับปรุงตรงนี้นิดนึงอาจจะเป็นเซ็นเซอร์พอจ่อเข้าไปใกล้ๆมันติดหรือว่าใช้สวิตช์ต่างหากก็ได้ไม่เป็นไรฮะไม่เกี่ยง อันนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าเวลาชาร์จเขากินกระแสเท่าไหร่นะเราใช้ power bank ก็ได้ แล้วก็วัดกระแสว่าเขากินกระแสการชาร์จที่ กินกระแสชาร์จอยู่ที่ 140 ประมาณ 140 มิลลิแอมไม่เกินนั้นนะครับ 137 138 กินกระแสไม่เยอะ ใช้อะแดปเตอร์ธรรมดาธรรมดาชาร์จได้เหลือๆเลย ไม่เกิน 2 ชั่วโมงก็น่าจะเต็มละ เขาจะมีไฟแดงขึ้นตรงนี้นะฮะ ตรงท้ายตรงพอร์ตชาร์จเนี่ย มีไฟแดงดวงเล็กๆขึ้นมา มองเห็นนะฮะ ก็เป็น indicator ในการชาร์จ เดี๋ยวชาร์จเต็มแล้วเขาก็จะ ระบบก็จะตัดไปเองนะ กระแสชาร์จจะลดลงเรื่อยๆตามการชาร์จนะครับ คือแบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ยเขาจะมีธรรมชาติของเขาอยู่ว่าช่วงแรกที่ ไฟหรือกระแสเหลืออยู่ในก้อนแบตน้อยเขาก็จะ จ่ายได้เต็มที่ตามสเปคของเขา แต่ว่าพอใกล้ๆเต็มแล้วหรือชาร์จไปสักระยะหนึ่งแล้วกระแสชาร์จจะ ลดลงเรื่อยๆ อันนี้เป็นเรื่องของ แบตเตอรี่ลิเธียมที่เขาออกแบบมาอยู่แล้ว ในขณะที่ชาร์จก็ใช้ไปด้วยได้นะ ช่วงที่ใช้ไปด้วยในขณะที่ชาร์จเนี่ยก็จะกินกระแสขึ้นไปถึง 200 กว่ามิลลิแอม ใช้ไปด้วยชาร์จไปด้วยได้ ถ้าจำเป็น ถ้างานมันยังไม่เสร็จงานมันยังต่อเนื่อง แต่มันก็จะไม่ใช่ไขควงไร้สายแล้วสิ มันก็จะเป็นไขควงแบบ มีสายไปซะแล้ว ก็คงเอามาแนะนำให้ดูเป็นไอเดียว่าถ้าเราจะเอาไปใช้กับงานพวก ซ่อมมือถือ ซ่อมโน้ตบุ๊ก ซ่อมของที่มันมีน็อตเยอะๆ อย่างเช่นอุปกรณ์ hobby RC hobby พวก เล่นเครื่องบินบังคับ รถบังคับอะไรเนี่ยนี่น็อตเยอะมาก ไขทีละตัวทีละดอกเนี่ยโอ้โหเสียเวลามากเลยไอ้ตัวนี้ก็ทุ่นแรงไปได้เยอะ สมมุติว่าตัวหนึ่งเนี่ยเคยใช้เวลาไขปกติ ประมาณ 5-6 วินาที แต่ถ้าใช้ตัวนี้มันจะเหลือแค่ประมาณ 1 หรือ 2 วินาทีเท่านั้นเอง มันสั้นลงไปได้เยอะ แล้วก็ บอกเลยว่าวันๆหนึ่งเนี่ยอย่างงานซ่อมที่ผมใช้ที่ผมทำเนี่ยมันต้องใช้ข้อมือมากมายตลอดเลยแล้วการที่เราต้องบิดอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องสนุกนะฮะถ้ามีตัวนี้มาช่วยแบ่งเบานิดๆหน่อยๆได้แต่ว่า ข้อจำกัดของมันก็คือในบางมุมบางเหลี่ยมเนี่ยมันจำเป็นต้องใช้ ความผอมของก้านไขควงปกติอย่างเงี้ยเข้าไปช่วยอันนี้ก็ไม่เป็นไรแล้วก็ สลับมาใช้แบบ เลกาซี่แบบเดิมๆแบบนี้งานบางงานมันต้องใช้ความยาวนะต้อง ไขเข้าไปในที่แคบๆเนี่ยซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้ มันลงไปไม่ได้มันเข้าไปไม่ถึง นะเราก็จำเป็นต้องใช้แบบ นี้เข้ามาหรือว่าที่มันแคบอย่างขอบ มุมๆอะไรเงี้ยมันจะติด body ติดตัว หัวจับของเจ้าตัวนี้เองนะฮะ ขอบคุณที่รับชม รบกวนช่วยกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จากร้าน Fix Camera สวัสดีครับ